เมื่อตอนที่เราเป็นเด็กครับผม เวลาที่เราหกล้ม หรือว่าทำอะไรผิดพลาดไปสักอย่างหนึ่งครับผม คนที่อยู่รอบตัวเรา ก็จะเข้ามาช่วยเหลือเราครับผม เข้ามาให้กำลังใจเรา เข้ามาปลอบใจเราครับผม จนเรารู้สึกดีขึ้น แล้วก็หยุดร้องไห้ในที่สุดครับผม พอเราโตขึ้นมาครับผม เวลาที่เราทำอะไรผิดพลาดไปสักอย่างหนึ่ง หรือว่าทำอะไรล้มเหลวไปสักอย่างหนึ่งครับผม เรากลับได้รับการช่วยเหลือที่มันน้อยลงครับผม เรากลับได้รับกำลังใจที่มันน้อยลงครับผม เรากลับได้รับการปลอบใจที่มันน้อยลงครับผม ทั้งๆที่ในเวลานั้น เราควรจะรับการช่วยเหลือที่มันมากเป็นพิเศษ เราควรจะได้รับกำลังใจที่มันมากเป็นพิเศษ เราควรจะได้รับการปลอบใจที่มันมากเป็นพิเศษครับผม แต่เรากลับได้รับสิ่งนั้นน้อยลงครับผม เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือ ถ้าเราเห็นใครที่กำลังทำอะไรผิดพลาดไป หรือว่าทำอะไรล้มเหลว สักอย่างหนึ่งครับผม อย่าซ้ำเติมกันครับผม ถ้าเราให้กำลังใจใครไม่เก่ง เราช่วยเหลือใครไม่เก่ง หรือว่าเราปลอบใจใครไม่เก่ง เราก็อย่าซ้ำเติมเก่งก็พอครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ